ลำละเอียดครับ ลำหยาบหนึ่งส่วน แกลบดิบหนึ่งส่วน ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศ ตอนเย็นๆภายในสวนอีกแล้วครับท่าน <laughs> วันนี้เราจะมาทำ อี เอ็ม ก้อนหรือว่า อีเอ็มบอลนั่นนะครับ เอาไว้ใส่ ต้นพืชหรือว่าเอาไว้บำบัดน้ำเสียครับ วัตถุดิบหลักๆก็จะมี แกลบดิบ ลำหยาบลำละเอียดครับอย่างละหนึ่งส่วนครับแล้วก็มี น้ำเปล่าๆครับน้ำใสๆสะอาดๆครับแล้วก็มี หัวเชื้อจุลินทรีย์ครับที่หมักไว้แล้ว แล้วก็กากน้ำตาลครับ วิธีทำง่ายๆครับ ก็ หลังจากที่ นำวัตถุดิบแกลบลำ หยาบลำละเอียดมารวมกันแล้วก็มาผสมครับคลุกเคล้าครับให้เข้ากันครับ จากนั้นก็จะเทกากน้ำตาลลงไปครับ กากน้ำตาล ใส่ลงไปเลยครับปริมาณก็ กะกะให้มันพอดีครับไม่มีอะไรตายตัวครับ เพราะพวกนี้มันก็แค่ ไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์ครับ ใส่ไปเลยครับ เทลงไปเลยครับพี่น้อง ถ้ามันข้นไปก็ ละลายละลายน้ำนะครับ ก่อน ปิดไว้ก่อนครับ ก็จะมืดแล้วครับเพราะว่า ช่วงนี้มืดเร็วครับ ก็ ใช้นิ้วครับ คนๆนะ ก็รีบจนจะหล่นแล้วครับตอนนี้ครับ น้ำเราก็ไม่ต้องใส่เยอะครับค่อยๆ เติมใส่ลงไปครับเพื่อให้ ส่วนผสม ที่เราคลุกเคล้ากันแล้วครับ แค่พอให้มันชื้นๆหมาดๆครับเพื่อที่จะ จุดประสงค์ให้มันปั้นเป็นก้อนได้ครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ จากนั้นก็ จะใส่นี่ครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์ครับหัวเชื้อจุลินทรีย์ครับ จริงๆแล้วหมักไว้เจ็ดวันก็ใช้ได้ครับแต่ว่า ด้วยเวลาของผมครับผมก็หมักไว้ นี่ได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับ <laughs> อ๋อลืมเขย่าเขย่านะครับ โอ้โห ทุลักทุเลนะ เขาหมักใส่ขวดพลาสติกครับแต่ว่าผม ไฮโซครับหมักใส่ขวดแก้วครับ เวลาหมักใส่ขวดแก้วก็ต้องระวังครับจุลินทรีย์เพราะว่ามันจะขยายตัวมีแก๊สครับ มีแก๊สแล้วก็จุลินทรีย์ใส่ประมาณนี้ก็พอครับ ครึ่งแก้วครับ เวลาใส่ขวดแก้วก็ ใส่ให้ ไม่ต้องให้มันเต็มครับ ให้ ปริมาณของจุลินทรีย์ประมาณนี้ครับเพื่อ เว้นพื้นที่ ข้างบนให้มันขยายตัวครับ ขวดจะได้ไม่แตกไม่ร้าวครับ
ก็ สาดเทลงไปครับ จากนั้นก็ ผมก็จะมาคลุกเคล้าครับ
เขาให้ส่วนผสมเข้ากันอีกทีครับ จุดประสงค์หลักๆของ วัตถุดิบพวกแกบลำพวกนี้ก็ เอามาใช้เพื่อเป็น ที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์นั่นเองครับ แล้วก็เป็นอาหารไปในตัวด้วยครับ บางสูตรเขาก็ ใส่ดินไปด้วยครับ ดินเหนียวหรือว่า หน้าดินครับ ใส่เข้าไป ปริมาณก็ เกือบเท่าๆกันครับ คือทำยังไงก็ได้ครับให้มันปั้นเป็นก้อนครับ เนื้อหาสำคัญของ การทำจุลินทรีย์ตรงนี้ก็คือ น้ำหมักจุลินทรีย์นั่นเองครับ ที่จะเป็นตัวสร้างประโยชน์ให้กับ พืช หรือว่าเอาไปบำบัดน้ำเสียครับ เพราะตัวนั้นจะเป็นตัวทำงานครับ ส่วนพวกวัสดุพวกนี้ก็เป็น เป็นตัว ตัวเหมือนเป็นบ้านให้มันครับ ให้มันอาศัยครับ ผมไม่มีดินครับ ผมขี้เกียจหาครับ <laughs> ผมมีแกบมีลำ ก็เลยใส่แค่นี้ครับ ก็ได้เหมือนกันครับ หรือว่าถ้าเกิด คลุกแล้วมันปั้นเป็นก้อนไม่ได้ก็ เราสามารถเอาหมักใส่ในภาชนะ ที่มีฝาปิดได้ครับ ก็ได้เหมือนกันครับ แต่เวลาใช้ก็ต้องเอาช้อนตักครับ มันก็จะไม่สะดวกครับ ถ้าเป็นก้อนมันก็จะง่ายครับ คือเอาไปโยนโยนเพียงๆได้เลยครับ
ถ้ามันยังไม่เกาะตัวเราก็ เติมน้ำเข้าไปได้ครับ เติมเข้าไปเรื่อยๆจนกว่า มันจะ ปั้นเป็นก้อนได้ครับ ง่ายๆครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับ อัตราส่วนผสมก็ไม่ต้องเป๊ะครับกะเอาพอสมควรครับเพราะถึงยังไงจุลินทรีย์มันก็ไปทำงานของมันอยู่แล้วครับขอให้มีที่อยู่แล้วก็มีอาหารครับ ไม่ต้องซีเรียสครับ แต่ตอนนี้ผมเริ่มซีเรียสครับเพราะว่ามันมืดครับ หอมหวนนะเนี่ย หอมครับ หอมกลิ่นลำแล้วก็ หอมกลิ่น กลิ่นจุลินทรีย์ครับ ของดีๆทั้งนั้นครับที่หมักเป็น หัวเชื้อจุลินทรีย์ครับหรือว่าน้ำหมัก อี เอ็ม นั่นเองครับ ก็เติมไปเรื่อยๆครับ
นี่ครับหลังจากที่คลุกเคล้า ตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดจนตอนนี้ฟ้ามืดแล้วครับก็ ความชื้นก็น่าจะพอดีแล้วครับ ข้อสำคัญของการทำก็คืออย่าให้มันแฉะครับถ้าแฉะแล้วมันจะเน่าครับ รู้ได้ไงว่ามันชื้นพอดีก็คือเราเอามือมากำๆนะครับ กำนี้ครับ ถ้าเรากำแล้ว มันสามารถปั้นเป็นก้อนได้ครับ โดยที่บีบแรงๆแล้วก็ไม่มีน้ำหยดออกมาจากง่ามมือแล้วครับนี่ครับ ก็มันก็ชื้นพอดีครับแต่ถ้าแฉะมันก็จะมีน้ำไหลโจกออกมาครับแสดงว่า มันแฉะเกินไปครับก็ต้องเติม วัสดุเข้าไปอีกครับเพื่อให้มันพอดีครับ ง่ายๆครับนี่ครับ นี่ครับก็ปั้นได้เป็นก้อนประมาณนี้ครับแต่ผมว่า ผมไม่มีดินครับถ้าเกิดใส่ดินเข้าไป ถ้าความชื้นแค่นี้ก็คง ปั้นเป็นก้อนได้สวยเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ผมไม่ได้เอาไป ใช้โยนลงน้ำหรือว่าอะไรที่มันสกปรกครับ ผมจะเอามาไว้ ทำปุ๋ยใส่ตาม โคนต้นไม้ครับ
ในเมื่อมันปั้นเป็นก้อนไม่ได้ครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ดินเข้าไปผมก็จะ หมักใส่ไหนี่นะครับไหทองคำของผมครับ <laughs> ผมล้างไว้สะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ตากแดดไว้แล้วครับ นี่ครับก็จะหมักใส่ไหไปเลยครับ ปานเห็ดปลาแดกครับพี่น้อง <laughs> นี่ก็หมักปลาร้าเลย นี่ครับใส่เข้าไปครับไม่ต้องคิดมากครับ เพราะยังไง ตัวการสำคัญมันก็คือจุลินทรีย์ครับที่เราใส่เข้าไปในนี้ครับ มันก็จะ อาศัยอยู่ในนี้แหละครับ ในลำในแกบในไหที่เราทำบ้านให้มันอยู่นี่ครับ
นี่ครับก็ยัดเข้าไปพอดีไหเลยครับเหลือช่องว่างอยู่นิดหน่อยครับก็ ก็ดีเหมือนกันครับเพื่อที่ จะให้มัน มีช่องว่างอากาศมั้งครับ ให้อากาศขยายตัวมั้งครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอาถุงพลาสติก มา ปิดปากไหครับแล้วก็มัดให้แน่นครับ จากนั้นก็เอาไปเก็บไว้ในร่มครับอย่าไปตากแดดนะครับเดี๋ยวจุลินทรีย์ตายครับ เก็บไว้ในร่มประมาณสัก เจ็ดวันครับก็ ใช้ได้เลยครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายแล้วแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับขอรู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้อง ขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ